ไปค่ะหมายจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่งาน SME สร้างอาชีพ Awards ค่ะ ถือว่าภารกิจของหมาย Exclusive มาก ๆ นะคะ เพราะว่าได้ตามติดเจ้าของบริษัทเดอะไพรทอนจำกัดค่ะ เป็นบริษัทที่รับผลิตอาหารเสริมหรือว่า โอ อี เอ็ม นั่นเองนะคะ ในงานวันนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมเรามีโอกาสได้กระทบไหล่นะคะ เจ้าของหรือว่าคุณกรีนเลยค่ะ แล้วก็คุณกรีนเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญนะคะ ที่ได้ลงพื้นที่แล้วก็เสียสละพื้นที่ของบริษัทเองนะคะ ในการร่วมกันกับพี่บุ๋มปนัดดานะคะ ในองค์กรทำดีนั่นเองนะคะ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยค่ะ เอาเป็นว่าภารกิจวันนี้สุด Exclusive มาก ๆ นะคะไหมขอวาร์ปคุณผู้ชมค่ะ พาไปที่งาน SME สร้างอาชีพ Award ค่ะ ตอนนี้ค่ะหมายอยู่ที่อาคารสโมสรทหารบกถนนวิภาวดีค่ะ และบูธที่หมายอยู่ตอนนี้ก็คือบริษัทเดอะไพรทอนจำกัดนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่รับผลิตอาหารเสริมหรือว่า โอ อี เอ็ม นะคะ แล้วก็เป็นบริษัทที่อยู่เบื้องหลังของแบรนด์อาหารเสริมหลาย ๆ แบรนด์ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เลย ซึ่งหมายเชื่อว่าหลายคนนะคะ ก็คงอยากจะทราบกันแล้วว่า ใครเป็นเจ้าของบริษัทเดอะไพรทอนจำกัดค่ะ วันนี้ภารกิจของไหมก็คือตามติดเจ้าของบริษัทนั่นก็คือคุณกรีนอุไรวันอาจศัตรูนะคะ ซึ่งคุณกรีนเนี่ยเดินทางมาที่นี่เพื่อมารับรางวัลในงาน SME สร้างอาชีพ Award ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะคุณกรีนกำลังเดินทางมาอยู่ เดี๋ยวพอมาถึงแล้วเนี่ยไหมจะเรียนเชิญนะคุณกรีนมาสัมภาษณ์ที่บูธของบริษัทเดอะไพรทอนจำกัดค่ะ คุณกรีนคุณโอสวัสดีค่ะ โอ้โห เชิญค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจ้าของบริษัทเดอะไพทอนจำกัดนั่นเองนะคะ โอ้โห นี่ดีใจมากที่มีโอกาสได้กระทบไหล่แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าหลาย ๆ แบรนด์นะคะ คุณโอกับคุณกรีนแล้วก็บริษัทเดอะไพทอนจำกัดนี่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่ผลิตพวกสินค้าอาหารเสริมเลยนะคะ วันนี้มีโอกาสที่ได้เจอทั้งสองท่านเลยนะ จริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเยอะแยะมากมายในท้องตลาดตอนนี้ที่กำลังเป็นกระแสมาแรง
ค่ะ
นี่คือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
จนไม่รู้ว่าจะให้คำนิยามจำกัดความของตัวคุณกรีนว่ายังไงดี แต่ที่รู้เลยก็คือหนึ่งเป็นคนสวยที่ประสบความสำเร็จขยันแล้วก็เก่งมากๆ
ค่ะ
สุดท้ายเลยคือเป็นขาลุย เห็นบอกว่าไปร่วมงานนะคะ
ใช่ค่ะ
แบบร่วมน้ำท่วมกับพี่บุ๋มปนัดดาเหรอคะไปจอยกันได้ยังไงคะ
ใช่เลยค่ะ อ่า ด้วยความที่กรีนเองอะจ้างพี่บุ๋มมาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วนะคะ ก็คือ ด้วยความที่แม่บุ๋มมามามาถ่ายงานที่ออฟฟิศแล้วเขาก็เล่าเรื่องว่าเขาว่าทำองค์กรความดีเป็นแบบไหนอะไรบ้างช่วยอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันมีโอกาสตรงที่ว่าน้ำท่วมอะไรเงี้ยแล้วแม่เขาก็ไปไปช่วยค่ะแล้วกินก็ทำถุงยังชีพอะไปช่วยผู้ประสบภัยอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วพี่บุ๋มเขาก็มันแบบอยากให้อยากให้กินอะไปเห็นว่าเฮ้ยคนลำบากมันมีเยอะจริงๆนะกินเองเป็นคนนึงที่ชอบช่วยเหลืออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ได้มีโอกาสไปที่อยุธยาไปเจอผู้ป่วยติดเตียงเหมือนแบบว่ามีหลายอย่างมากที่แบบว่าอุ้ยเรา
แล้วคนแก่เนาะ
ช่วยเหลือได้สิอะไรอย่างเงี้ยกินไปสองรอบรอบที่สองอะไปพร้อมพี่หญิงทิติการด้วยนะคะก็คือน่าสงสารเขามาก
ยังไงคะคุณลูก
เห็นใจค่ะ แล้วก็หดหู่มากในในภาพที่เห็นก็คือเป็นคนแก่ที่อายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วอยู่บ้านคนเดียว
อืม
แล้วบ้านน้ำท่วม ซึ่งบางบางท่านเนี่ยไม่สามารถดูแลตัวเองได้ ก็ต้องมีคนเข้ามาแบบคอยดูแลตลอด
ใช่ค่ะ
โชคดีที่เอ่อคนที่อยู่ในนั้นนะคะ เป็นเป็นหัวหน้าหรือเป็นอบตที่นั่นนะคะ เขาดูแลอย่างใกล้ชิด
ก็ดูแลช่วยเหลือดีอะไรเงี้ย
เขาสนิทกับทุกบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ถือว่าโชคดีที่ว่าเราได้มีโอกาสได้แบบว่าไปดูตรงนั้น แล้วก็ไปช่วยตรงนั้น ก็เลยเป็นจุดจุดเริ่มต้นที่เราอยากจะช่วยช่วยจริงๆค่ะ ในเรื่องของน้ำท่วม
จุดเริ่มต้นแรกของการช่วยเหลือสังคมที่แบบร่วมกับพี่บุ๋มนะคะก็คือที่อยุธยาใช่ไหมทำไมถึงไปอยุธยาก่อนเพราะจริงๆในความรู้สึกเราคือก่อนหน้านี้คือต้องเป็นทางภาคเหนือไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คืออย่างโครงการขององค์กรทำดีนะคะก็คือเขาจะไปเหมือนแบบว่าอยุธยาเป็นแอ่งรับน้ำอยู่แล้วก็คือแม่บุ๋มจะเข้าไปตรวจสอบก่อนว่ามีผู้ป่วยติดเตียงไหมจะต้องขนย้ายออกมาไหมก็คือเราเข้าไปเพื่อเพื่อช่วยเหลือเขาก่อนที่เขาจะน้ำท่วมแต่พอมา
อ๋อ ค่ะ
สักพักหนึ่งมันเป็นน้ำป่าไหลหลากจังหวัดเชียงรายค่ะเราก็นำศูนย์นะคะไปที่เชียงรายก่อนเชียงรายไปไปหนองคายค่ะก็คือไปหมดเลยไปหนองคายแล้วก็มาตอนนี้ตั้งอยู่ลำปางค่ะแล้วก็มีลำพูนลำพูนก็คือเรามันอยู่ใกล้กันกับลำปางเราก็คือช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะเป้าหมายต่อไปที่จะช่วยเหลือค่ะคุณกรีนค่ะเราตั้งใจว่าจะไปในทิศทางไหน
ก็คือนะตอนนี้เดอะไพทอนเองอ่ะก็คอย support องค์กรทำดีเรื่อยๆค่ะเรายังรับบริจาคอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ยังจะทำแบบนี้ไปตลอดเพราะว่าด้วยความที่องค์กรทำดีแม่บุ๋มอ่ะจะทำ ศูนย์พักพิงเพื่อสตรี อันนี้ข้อนี้กินชอบมากเพราะว่าที่แรกกินอ่ะตั้งใจอยากจะทำสถานปฏิบัติธรรมเพื่อให้คนคนผู้หญิงด้วยความที่เราเป็นหญิงรักหญิงเนาะ แอล จี บี ที คิว อะไรเงี้ยค่ะใครไม่มีที่อยู่หรือว่าไม่มีที่พักพิงตอนเขาแก่หรืออะไรเงี้ยค่ะเราอยากมีที่ให้ให้ให้คนเหล่านี้อยู่เพราะบางทีอ่ะเขาอาจจะไม่มีไม่มีญาติพี่น้องไม่มีที่อยู่อะไรเงี้ยกินก็เลยเอ้ยงั้นก็เดี๋ยวแม่บุ๋มทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยกินก็จะร่วมไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะหลังจากน้ำท่วมเนี่ยค่ะก็คือณตอนนี้โครงการอ่ะน่าจะเริ่มทำกำแพงอะไรแล้วค่ะก็คือเดี๋ยวจะก่อเดี๋ยวจะเริ่มตั้งเป็นบ้านพักค่ะ
อืม อืมค่ะช่วยในระหว่างน้ำท่วมด้วยแล้วก็ฟื้นฟูหลังน้ำลดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ลงพื้นที่เองด้วยไหมคะ
ลงพื้นที่เองด้วยค่ะ
ค่ะเวลาไปเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ไปเห็นแล้วรู้สึกสงสารแล้วก็เห็นใจมากๆที่แบบว่าเขาประสบอุทกภัยเนาะเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ว่าในเมื่อมันเกิดแล้วเนี่ยเราเรามีกำลังที่จะสามารถช่วยอะไรเขาได้บ้างแบ่งเบา
อืม
เอ่อความทุกข์ของเขาได้บ้างสักนิดหนึ่งก็ยังดีเราก็เต็มใจค่ะ
ค่ะ ทุกบาททุกสตางค์นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มาแบบผลิตอาหารเสริมของบริษัทไพทอนจำกัดนี่ก็คือส่วนหนึ่งเราก็จะแบ่งรายได้ไปช่วยเหลือสังคมแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากบอกให้กับหลาย ๆ คนที่โอเคอาจจะไม่มีทุนทรัพย์มาก แต่ว่าใจอ่ะอยากจะแบบทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดใครไม่มีทุนทรัพย์บางบางทีใครมีแรงหรือมีเวลากินอยากให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ อย่างขึ้นของช่วยเพราะอย่างเวลาน้องๆกินที่ออฟฟิศกินจะบอกเลยว่ามาเร็วมาทำบุญเพราะบางทีเขาไม่มีตังค์ที่จะเนี่ยแค่ช่วยแรงก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าง่ายๆค่ะ เวลาเจอเพจเขาขอความช่วยเหลืออะไรเราแชร์การแชร์หรือว่าการที่เราโพสต์รับบริจาคนู่นนี่นั่นช่วยเขาก็ถือเป็นการทำบุญอีกทางหนึ่งแล้วค่ะ
และส่วนตัวคุณโอ้ล่ะคะถ้าแบบอยากจะเชิญชวนให้หลาย ๆ คนที่อาจจะไม่มีแบบทุนทรัพย์มากนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้มีโอกาสทำบุญหรือว่าช่วยเหลือสังคมบ้าง
นอกจากช่วยกำลังแรงกายนะคะสำหรับโอ้ก็ช่วยแรงใจค่ะก็กำลังใจก็สำคัญนะคะสำหรับทุกคนนอกจากมีกำลังใจแล้วกำลังกายแล้วก็สุขภาพคนที่อยู่ข้างๆประสบอุทกภัยอะค่ะเขาก็ได้รับภาวะจิตใจที่ไม่ดีอยู่แล้ววิตกกังวลอยู่แล้วมีความรู้สึกที่แย่อยู่แล้วถ้าเรา support ในเรื่องนี้เขาได้ไม่ว่าจะเป็นการพูดดีการให้กำลังใจที่ดีอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยให้เขามีความสุขแล้วก็ดีขึ้นได้นะคะแล้วก็ขอฝากอีกนิดนึงนะคะก็ศูนย์รับบริจาคของเรานะคะก็อยู่ที่บริษัทเดอะไพทอนนะคะแขวงอเงินเขตสายไหมจตุโชตินะคะสามารถ ปักหมุดไปที่โรงงานรับผลิตอาหารเสริมเดอะไพทอนได้เลยค่ะก็สามารถไปบริจาคตรงนั้นได้เลยเรามีทีมงาน
ค่ะ
support อยู่ตรงนั้นค่ะ
ค่ะ อย่างบางคนถ้าไม่สะดวกในการเดินทางไปอยากจะแบบโอนสตางค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่องทางไหนยังไงบ้างคะ
เอ่อได้เลยค่ะโอนไปที่มูลนิธิองค์กรทำดีของดรบุ๋มปนัดดาเท่านั้นนะคะมีแค่เลขบัญชีเดียวนะคะสามารถโอนไปได้เลยใช่ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นให้
เดี๋ยวเราขึ้นให้เนาะ ค่ะ
โอ้ค่ะ และอย่างวันนี้คุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นโอกาสดีมาก เพราะว่าคุณกรีนและคุณโอมารับรางวัลนะคะ ที่งาน SME สร้างอาชีพ Awards ครั้งนี้ถามความรู้สึกก่อนเลยตื่นเต้นไหมแต่ไม่เชื่อว่า น่าจะเป็น feel แบบชิลๆแต่ก็แฝงไปด้วยความตื่นเต้น เพราะว่าก็กวาดรางวัลมาเยอะแล้ว
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็คือต้องขอขอบคุณนะคะ รางวัล เอส เอ็ม อี Award นะคะ ที่ให้มอบให้ The Python นะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็จริงๆก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มารับรางวัลนะคะก็ขอขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้มารับรางวัลนี้
คุณโอ้ค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวไหมจะให้คุณกรีนคุณโอ้นะคะเข้าไปนั่งพักผ่อนก่อนคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าบรรยากาศข้างในเดี๋ยวจะเริ่มงานรับรางวัลแล้วเดี๋ยวขออนุญาตรับรางวัลเสร็จแล้วมาพูดคุยกันต่อนะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ ขอบพระคุณมากเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ค่ะ
รับรางวัลเรียบร้อยแล้วแสดงความยินดีกับทั้งคุณกรีนและคุณโอด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใหม่เชื่อว่าแต่ละครั้งของการรับรางวัลเนี่ยความรู้สึกต้องแตกต่างกันอย่างครั้งนี้ความรู้สึกแตกต่างจากครั้งอื่นยังไงบ้างคะคุณกรีน
แตกต่างค่ะตื่นเต้นเพราะว่าคนเยอะมากเพราะทุกครั้งที่เรารับอะเอาตรงๆว่าไม่ได้มีคนเยอะขนาดนี้เพราะว่าอ่าเรายังไม่เคยมารับรางวัลของ เอส เอ็ม อี ค่ะเป็นครั้งแรกนะคะที่เรามารับรางวัล เอส เอ็ม อี Award ค่ะ
พอรับรางวัลแบบนี้แล้วสร้างความกดดันให้กับแบบตัวบริษัทแล้วก็ตัวของคุณกรีนเองไหมคะเพราะว่าอย่างน้อยพอเรามีรางวัลการันตีมากขึ้นในแต่ละครั้งเราก็ต้องยิ่งพัฒนา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะเรายิ่งต้องพัฒนาทั้งทั้งโรงงานทั้งผลิตภัณฑ์แล้วก็สารสกัดทุกตัวที่เราเอานำเข้าหรือว่าแบบว่าใส่ให้ลูกค้าค่ะเรายิ่งต้องพัฒนามากขึ้นค่ะ
ค่ะถ้าพูดถึงบริษัทเดอะไพทอนจำกัดนะคะหลายๆคนก็คงจะทราบแล้วว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการผลิตอาหารเสริมพอจะบอกได้ไหมคะว่าแบรนด์ปัจจุบันนี้ที่เป็นลูกค้าของเรามีแบรนด์อะไรบ้าง
เยอะมากค่ะอย่างอ่านาคาคอฟฟี่นะคะมีทั้งหมดห้าสินค้าเลยค่ะต่อแบรนด์นี้แล้วก็ดรจีคอลลาเจนค่ะมีทั้งหมดสามสินค้าแล้วค่ะแล้วก็ตัวกาแฟแสนรักค่ะเป็นกาแฟน้องใหม่มาแรงนะคะมีสองรสชาติค่ะแล้วก็กาแฟวันดีค่ะแล้วก็นาริโกะแคลเซียมค่ะก็คือพรีเซนเตอร์แซ่บมากค่ะแล้วก็นิพาคอลลาเจนด้วยกันค่ะแล้วก็มีอิชามีฮันนี่คิวมีชายชงเยอะมากค่ะมีแต่แบรนด์ดังในโลกออนไลน์เลยค่ะ
คิดว่าเพราะอะไรคะทำไมแบรนด์ดังๆในโลกออนไลน์ถึงแบบเลือกบริษัทเดอะไพทอนจำกัด
เพราะเราเองอ่ะเป็นแม่ค้ากินอ่ะเป็นแม่ค้าเนาะกินอ่ะเลยรู้ว่าแม่ค้าออนไลน์ต้องการอะไรแล้วเรา support แล้วก็เป็นเหมือน partner คู่ค้าที่ดีลูกค้าต้องการอะไรลูกค้าแบบจะขายราคาไหนหรือจะมีโปรโมชั่นแบบไหนเราสามารถทำให้ลูกค้าได้หมดเลยค่ะก็คือความสำเร็จของลูกค้าก็คือความสำเร็จของ The Python ค่ะ
เอางี้ดีกว่าสมมุติว่าถ้าใหม่หรือว่าคุณผู้ชมชมอยู่อย่างนี้ค่ะและต้องการที่จะเป็นเจ้าของแบบแบรนด์เจ้าของผลิตภัณฑ์เดินมาตัวเปล่าๆเลยแต่ว่าต้องกำสตังค์มาด้วยนะเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
เริ่มต้นไม่แพงเลยค่ะเริ่มต้นเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ หนึ่งพัน กล่องบรรจุห้าซองนะคะแล้วก็อีกโปรหนึ่งที่ขายดีมากค่ะเพียง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะบรรจุสิบซองได้ หนึ่งพัน กล่องเช่นกันค่ะ
ค่ะไม่ถามเคล็ดลับนิดนึงคุณกรีนค่ะส่วนใหญ่แล้วใครจะเป็นเจ้าของแบรนด์ก็โอเคกำเงินมา
ค่ะ
เลือกบริษัทที่ผลิตอาหารเสริมได้แต่ว่าทีนี้ความต่างที่ทำให้แบรนด์เหล่านั้นเติบโตอยู่ที่อะไรคะ
ค่ะ อ่าด้วยความที่เราเองเป็นแม่ค้าเราได้กลุ่มแม่ค้าด้วยเราโชคดีที่ได้ลูกค้าที่เป็นกลุ่มแม่ค้ามีใจในการขายสินค้า แล้วเข้าใจตลาดยิ่งมาจอยกับเราเองอ่ะเราที่แบบว่ามีทุกอย่างให้แม่ค้าเลยค่ะตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตบรรจุภัณฑ์นี่แบบว่าขายตั้งแต่หน้าบรรจุภัณฑ์เลยนะคะทีมออกแบบเราเก่งมากแล้วก็สารสกัดของเราเด่นมากทุกสินค้าจะมีนวัตกรรมให้ลูกค้าทุกแบรนด์ค่ะเราต้องมีจุดขายให้ลูกค้าตั้งแต่แรกเลย
ค่ะไม่ทราบอย่างหนึ่งคุณผู้ชมปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะผลิตสินค้าพวกอาหารเสริมที่ไหนก็ผลิตได้แต่ว่าที่บริษัทเดอะไพทอนจำกัดเนี่ยค่ะเห็นบอกว่าเราเน้นเรื่องนวัตกรรมที่ทำให้แตกต่างแล้วแล้วตัวคุณกรีนเองอะค่ะกับคุณโอคือทุ่มทุนมากๆเลยในนวัตกรรมเล่านิดนึงค่ะ
ก็นวัตกรรมตัวนี้นะคะเป็น Reduce Code นะคะ นวัตกรรมจากประเทศอังกฤษที่เรานำเข้าเข้ามา ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ลดเบาหวานความดัน แล้วก็เป็นน้ำตาลเลือดเอ่อน้ำตาลในเลือดนะคะ ตัวนี้สามารถลดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ที่เราจะนำเข้ามา
ค่ะทีนี้บริษัทที่เราจะเลือกผลิตอย่างเงี้ยค่ะอย่างเดอะไพทอนจำกัดเนี่ยค่ะก็คือน่าเชื่อถือคุณผู้ชมแต่อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนเนี่ยพวกเจ้าของแบรนด์คือกังวลในเรื่องของการทำการตลาดทำยังไงให้เราตีชนะคู่แข่งได้ที่นี่ one stop service เลย
One Stop Service เลยค่ะ
ดูแลให้หมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ดูแลให้หมดค่ะช่วยหมดเลยค่ะแม้กระทั่งว่าคุณอยากไปออกรายการอะไรดิวดาราให้การตลาดแบบไหนอาสอนยิง ad Facebook TikTok ทำทุกช่องทางเลยค่ะ
อืมค่ะ
ก็คือเริ่มต้นเลยตั้งแต่เข้ามาหาเรามาปรึกษากับเรา แล้วก็คิดสูตรหรือว่าพัฒนาสูตรก็ได้นะคะ แล้วก็เอ่อไปถึงการตัว Product นะคะ ที่เราจะช่วยให้ให้ท่านเนี่ยได้ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะดีไซน์ได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงเอ่อเป็น production ด้วยมีของเรามีสตูดิโอนะคะสำหรับถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วก็เป็นภาพถ่ายนะคะ แล้วก็ในการผลิตลายต่างๆนะคะ เราก็มีให้ด้วยค่ะ เพราะว่าเสิร์ฟให้ลูกค้าทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะ
สอนหลังบ้านให้ครบเลย
ใช่สอนหลังบ้านให้ครบเลย แล้วก็ควบคุมคุณภาพการผลิตของเรา เพราะว่าของเราเป็นโรงงานที่เอ่อได้รับมาตรฐาน อย.นะคะ แล้วก็เอ่อในต่างประเทศด้วยนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์วันนี้ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะคุณโอ
เอ่อก็ในช่อง ไลน์ add ไลน์ได้นะคะ ก็ add ไลน์ at sign นะคะ แล้วก็ The Python นะคะ ตัวพิมพ์เล็กภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าจะแพลตฟอร์มอื่นอย่างเช่น Facebook ไอ จี TikTok แล้วก็ Google นะคะ สามารถพิมพ์โรงงานรับผลิตอาหารเสริม The Python ได้เลยค่ะ ขึ้นทุกแพลตฟอร์มแน่นอน
ค่ะคุณกรีนฝากหน่อยค่ะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะก็ขอฝากเดอะไพทอนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะแม่ค้าคนไหนหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนักธุรกิจรุ่นใหม่ก็คือใครอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองใครอยากเป็นนักนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านไปด้วยกันมาที่เดอะไพทอนได้เลยค่ะรับรองว่าคุณได้เราเป็น partner ที่ดีแน่นอนค่ะ
การันตีได้หลายแบรนด์เลยนะคะสุดท้ายแล้วใหม่อยากจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าใหม่ไม่สามารถหาคำจำกัดความในการเป็นตัวตนของคุณกรีนได้เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าให้คุณกรีนบอกคุณผู้ชมหน่อยถ้าพูดถึงคุณกรีนพูดถึงบริษัทเดอะไพทอนจำกัดนะคำจำกัดความคืออะไรคะ
กินนี่เจ้าแม่พันล้านค่ะ
โอ้โห คนข้างตัวค่ะ
สำหรับโอกินนี่เหรอคะกัดไม่ปล่อย กัดไม่ปล่อยก็คืออดทนต่อความสำเร็จให้ได้ค่ะ
โอ้โหขอบคุณทั้งสองท่านมากๆแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณกรีนแล้วก็คุณโอ้มาก ๆ นะคะ ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยค่ะ ใครที่อยากจะผลิตอาหารเสริมนะคะ บริษัทเดอะไพทอนจำกัดค่ะ บริษัทนี้นะคะเขามีนวัตกรรม โรงงานดีน่าเชื่อถือ แล้วก็คุณกรีนเขามีประสบการณ์มาก ๆ นะคะ เอาเป็นว่าเราจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดีแน่นอน และถ้าอยากทำบุญนะคะ ช่วยเรื่องเกี่ยวกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคเหนือ แล้วก็องค์กรทำดีของพี่บุ๋มปนัดดานะคะ เราสามารถที่จะบริจาคของกันได้เลยค่ะ